สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศุภิสรา หวมสะอาด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ หัวข้อวิทยาศาสตร์รอบตัวเรานั่นเอง ไปดูกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเกลือ มีน้ำ มีแก้วน้ำสองใบ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองค่ะ หนูจะลองเอาไข่ไก่ทั้งสองฟองเนี่ย ลงไปในแก้วทั้งสองใบที่มีน้ำเปล่านะคะ และใช่ค่ะ มันจม น้ำล้นด้วย คราวนี้เนี่ยหนูจะลองเอาเกลือใส่ลงไปในแก้วอีกใบนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วหนูก็จะลองเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำที่เราใส่เกลือไว้ เฮ้ย มันลอยอ่ะทุกคน เยี่ยมจริงๆ ทำไมเวลาไข่อยู่ในน้ำเกลือมันถึงลอย
ถึงตัวผมจะเล็กลงแต่สมองก็ยังคงเป็นของยอดนักสืบคนเดิม ความจริงจะมีอย่างเดียวเท่านั้น
ด้วยความหนาแน่นของเกลือที่อยู่ในน้ำ มันจึงทำให้ไข่ลอยนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก่อนจะไปนะคะ ก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากช่องแคลชอบโจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย